ฮัลโหล ฮัลโหล สองโล ยี่สิบสี่ <laughs> โย สวัสดีครับผม ผม Ben Bizzy นะครับผม เทพเบน Trap Star จาก Digital Love วันนี้นะครับผมก็เขาเรียกว่าแบบว่าเป็นวันว่างนะครับ แต่ว่าทุกวันก็เหมือนวันว่างของผมอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าโควิดนะครับผมทำให้ผมไม่มีงานคอนเสิร์ตมา คอนเสิร์ตสุดท้ายที่ผมเล่นก็น่าจะเออเดือนกุมภานะครับผมได้เล่นประมาณครึ่งเดือนแล้วก็ shutdown <laughs> เออเดี๋ยวพูดเรื่องนั้นดีกว่าครับวันนี้นะครับ วันนี้นะผมจะมาเล่นเกมนะครับ เกมที่ชื่อว่า Pokemon Unite ก็คือเกมนี้นะก็เป็นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกม MOBA นะครับผมย่อมาจาก Master Original Ben Attack <laughs> ไม่รู้ว่าผมมั่วเอานะครับผมเอาเป็นว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่เพิ่งปล่อยใหม่ได้แบบว่าไม่กี่วันนี้เลยนะ สองสาม วันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นเกมที่มี Exclusive บน Nintendo Switch นะจ๊ะ นี่วันนี้วันที่สามนะครับผมเล่นมาสามวันแล้วเกมเปิดมาสามวันแล้ววันนี้เราได้โอ้เราได้ skin ฟูชิกิบานะฟรี เอาว่าไม่เสียเวลาดีกว่าครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเล่นโชว์หน่อยไหมสักหน่อยไหมโชว์ให้เหล็กมังดูนะครับว่าแบบว่าการเล่นแบบเทพๆอ่ะเขาเล่นกันยังไง Let's go ไปครับผมผมมาเล่นตัว main ของผมนะครับนั่นคือกบนินจานะครับเกรนินจา มาครับผมมาโลหน้าโหลดนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมีความคล้ายคลึงนะคล้ายคลึงกับเกม MOBA หลายๆเกมไม่ว่าจะเป็น แอล โอ แอล หรือว่า Dota สอง หรือกระทั่งเกม อาร์ โอ วี ก็ได้นะครับฮีโร่ตัวเกรนินจาที่ผมเลือกเนี่ยผมบอกเลยว่ามีความคล้ายกับฮีโร่ใน อาร์ โอ วี ที่ชื่อว่าไฮยาเตะมากนะครับผมเป็นตัวที่ปาดาวกระจาย ใครโหลดช้าไปครับผมมาเกมโดยรวมมีสิบนาทีนะครับผมมาครับมาครับดันเลนครับคือโดยรวมเกมนี้เป้าหมายหลักๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าใครเน้นการ kill ว่าใคร kill เยอะกว่านะครับคือมันเน้นการทำแต้มกับป้อมเขาเรียกว่าชูดชูดชูดแต้มกับป้อมนะครับผมคือถ้าเป็น อาร์ วี เนี่ยมันจะเป็นยิงยิงป้อมให้แตกเกมนี้มันถ้าจะทำให้ป้อมแตกเราต้องเนี่ยครับเก็บพวกค่าพลังลูกบอลตอนนี้เรามีสี่ลูกเห็นปะเราก็เก็บพวกค่าพลังนี้แล้วก็ไปชูดใส่ป้อมนะครับผมเออแล้วทีนี้ป้อมก็คะแนนก็จะลดเรื่อยๆถ้าเหลือศูนย์เมื่อไหร่ป้อมมันก็แตกเมื่อนั้นนะ อธิบายกันคร่าวๆประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ผมยังไม่เห็นฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งเลยมันอยู่ไหนวะ มันไปกองข้างล่างหมดเลยเหรอ นี่ก็เสร็จผมเนี่ยเอ้ยนี่ครับเราชูไปสิบสองแต้มนะครับตอนนี้ เอ้ยทำไมมันมันหายอะมันกุ๊กกุ๊กเหรอมันกุ๊กกุ๊กเหรอ ผมไม่อยากพูดว่าไก่อ๋อแต่มันก็มาเก็บฟาร์มไปหมดนะเนี่ยอ๋อคาบิกอนมาแล้วครับนี่คาบิกอนมาแล้ว พึ่งน้อยจอมโซนครับพึ่งน้อยจอมโซนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คาบิป้อมมาแล้วคาบิป้อม นาฬิกานะครับตัวนี้เอ้ยเอ้ยผมผมใช้ skill ผิดที่ เรียบร้อยผมได้ kill แล้ว เรียบร้อยครับผม แต่เราหนีกันดีกว่า เราหนีกันดีกว่าครับเราอย่าเพิ่งเราไปฮิวก่อนเราไปฮิวก่อนเนี่ยมันป้อมมัน นี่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 ตายไหมตายไหมตายไหม double kill double kill ใช่ไหมโอ้ยอุ้ยอุ้ย kill ไปสองแล้วว่ะ อันนี้มันจะไปมันมันจะฟันดาบใกล้ๆนะครับตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษ เออมาเราได้ assist หนึ่งเรื่องนี้ครับช่วยเพื่อน kill ตอนนี้เรามีสิบแปดลูกนะครับผม เออมันตีผมโอ้ยมันตีผมมันตีผม ผมหนีก่อนนะครับเราหนีก่อนดีกว่า อู้คาบิกอนมาคาบิกอนมาคาบิกอนมาอุ้ย นี่ครับมันกระโดดผิดนะเมื่อกี้ ถ้ามันกระโดดโดนผมป่านเนี้ยแม่งเจ็บละเอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับไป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 ครับ ไปครับไปครับวัยรุ่นเอ้ยเป็นร่างสามแล้วเป็นเกรนินจาแล้ว ลองรีบฟาร์มนะครับผมว่าป้อมล่างอะสถานการณ์ไม่ดีเลยเดี๋ยวผมน่าต้องไปช่วยข้างล่างนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอทำป้อมบนให้แตกก่อนแล้วค่อยลงไป เอ้ยอืมนี่ค่ะอีกหกเอง อุ้ยตัวนี้เนี่ยทารอนเฟรมเป็นหนึ่งในตัวที่ผมเกลียดมากนะครับผมพูดเลย ตัวนี้ผมโคตรเกลียดเลยผมพูดเลย เฮ้ยลุมลุมลุมโอเคครับผมไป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 อืมช่วยกันหน่อยกับมาแชมป์อืมเหลืออีกเจ็ดสิบห้านะครับ นี่ครับอืม โอ้ยหนีก่อนนี้ครับอู้ อุ้ยอุ้ยมันดึงผมแน่นอนโอ้ยเนี่ยมันใช้ท่าเถาวัลย์นรกนะครับ อู้ อู้อุ้ยนี่ช่วยเพื่อนฆ่าหน่อยนะครับ อืมเวลาเราชูแล้วป้อมมันจะฮิวเราด้วยนิดนึงก็ยังดีนี่ครับทารอนเฟรมอยู่นี่ดูใน map นะดูใน map มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันจะมาเอามันจะมาแอบหลอยป้อมเราผมรู้มันจะมาแอบชูดป้อมเนี่ยมันจะมาแอบชูดป้อม เดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด สัตว์โอ้มันใช้ท่าไม้ตายว่าวอ่ะอยู่นะโอ้โหมันบินหนีอย่างเร็วเลย อืม อืม เดี๋ยวเรา อู้ อันนี้คือ buff ส้มตัวนี้นะครับเป็น buff ของเกมนี้ก็เหมือนโกเลมทั่วไปครับตัวเมื่อกี้ อืม อุ้ยมีอ๋อทีมเรานะครับอุ้ยแต่ป้อมล่างแตกแล้วแม่งไม่มีใครกันป้อมล่างผมต้องกลับไปกันป้อมล่างแล้วดูดิไม่มี มาออนข้างบนหมดเลยนะครับ มา super jump super jump อืม น่าเบื่อมากครับมันมาหลอยป้อมเราเนี่ย ปัญหาหลักนะครับเพื่อนในทีมวิ่งมั่ว <laughs> วิ่งมั่วเกิน อืมไหนชูดแป้นอืม ปิกาจูทำอะไรสักอย่างเหอะจริงๆขอร้อง เราหนีออกจากสถานที่กันนะครับ โอ้ นี่นี่เราถอยไปก่อนนะครับเราถอยไปก่อนแล้วเราค่อยกลับมา เล่นแบบชาญฉลาดอืม อ๋อนี่ไงมันใบ้แล้วครับเกมนี้คือเราไม่สามารถรู้ได้นะว่าเราทำไปได้กี่แต้มแล้วต้องคอยอ่านเอาว่ามันจะคอยใบ้เมื่อกี้มันบอกว่าตอนนี้เรากำลังแบบนำแบบโด่งเลยแต่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับเพราะตอนท้ายเกมอ่ะมันจะมีบอสเกิดนะครับก็คือบอสก็คือตอนนี้ก็คือเป็น monster นกในตำนานทันเดอร์นะครับถ้าแบบว่าทันเดอร์แล้วถ้าใครแบบว่าฆ่าทันเดอร์ได้มันจะทำให้เกาะของฐานเรา barrier ฐานเรา drop นะครับคือสามารถชูตแป้นโดยที่ไม่ต้องกดรอ delay ได้เลยเข้าใจว่าทำไมไม่กลับไปช่วยเนี่ยไม่เข้าใจทำไมมาแชมป์เห็นทารอนเฟลมอยู่ตรงนี้แท้ๆ โอ้ <laughs> โอ้ยโอ้ย อืม เรียบร้อยครับผมไป ผมคิวเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอมคิวไปเจ็ดแล้วเหรอแต่โอ้แต่สลาวระคิวไปสิบเลยเหรอ อุ้ยแหลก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  <laughs> โอ้เขินเลยอ่ะเขาคิดว่าแบบเน็ตเราต้องแย่แน่เลย ผม โอ้ผมเอาไม่อยู่นะ เรียบร้อยครับช่วยเพื่อนคิว ผมน่าต้องเอาตรงนี้ให้อยู่นะครับ เรียบร้อยครับอืมป้อมแตกอืมอืมเรียบร้อยครับช่วยเพื่อนคิว assist ไปแปดนะครับผมเหมือนยังไม่ตายเลยสักครั้งวะ เดี๋ยวเราเอา buff ขโมย buff หน่อยขอ buff หน่อยผมจำไม่ได้แล้ว buff ฟ้านี้มันทำอะไรได้นะ อืมแต่คือ อ๋อทีมเดียวกันโถผมก็แบบอ่า ชนะแล้วอู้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 เรียบร้อยครับห้าร้อยต่อสองร้อย โอ้โหผมเนี่ยโหคะแนนเดียวเอง จะเป็น เอ็ม วี พี อยู่แล้วแต่คือผมดันป้อมตั้งเยอะนะเมื่อกี้ทำไมเกมไม่ให้ผม เอ็ม วี พี ก็ไม่รู้เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม Ben Bizzy นะครับผมที่ Channel Ben Bizzy อย่าลืมกด subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจของผมนะครับเพจชื่อ Ben Bizzy บน Facebook นะครับผมแล้วก็กด follow Instagram ได้ที่ แอท เทพเบน นะครับ แอล เอ็น ดับเบิลยู บี อี เอ็น นะครับผมแล้วก็ผมจะเล่น long play ส่วนใหญ่ใน Twitch ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมมากดติดตามใน Twitch นะครับผมก็ account ชื่อว่าเทพเบนซ่านะครับก็เป็นว่าฝากด้วยนะครับผมทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็คำคมของวันนี้นะครับว่าคำคมที่มันบาดใจนะครับมักมาจากหัวใจที่มันบาดเจ็บครับผม Let's go ครับผม to the top.